น่าใช้นะครับ ปั๊มแล้วก็แผงแผงเดียวนะครับ แผงเดียว คือมันครึ้มนะครับ ตอนนี้นะ ไม่มีแดดเลย ได้น้ำขนาดนี้ โอเคหรือเปล่า สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์มาแล้วนะครับ หลังจากที่ดำนานะครับดำนากะ ตอนนี้ก็มีพายุเข้านะครับ นู่น คือบ่มีแดดเลยนะครับ ท้องฟ้าครึ้มไม่มีแดดเลย เดี๋ยวจะพามาเบิ่ง โอ้ อันนี้ เดี๋ยว อันนี้ดำนานะครับ ดำผู้เดียว ตรงนู้นมีลูกชายมาช่วยเมื่อวานนี่นะครับ นี่ก็คือดำนาผู้เดียวนะครับ ดำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ใช้น้ำระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะพาไปเพื่อนๆเกษตรกรไปเบิ่งนะครับว่าโซลาร์เซลล์ที่ผมเห็นนี่มินมัน คือมันครึ้มนะครับ ตอนนี้นะ ไม่มีแดดเลย ครึ้มแถมฝนบางครั้งฝนก็รินนะครับ เนี่ยแผงผมก็วางอยู่อย่างนี้นะครับ แผงเป็นแผงโพลีนะครับ แผงโพลีอึ๊บส่วนปั๊มน้ำก็เป็น สามร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์ ผมไม่รู้ว่ามันเหตุงานหรือบ่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน เพราะว่าผมจะผมจะเอาใส่เอาน้ำใส่ให้นู่นนะครับนู่นแล้วก็นู่นนะครับ เพราะว่าก็เหลืออยู่สองให้ครับ ที่ยังบ่อไถ ที่ยังบ่อไอ ที่ยังบ่อปั่นนะครับ แล้วก็จะดำเองไปเรื่อยๆนะครับ อีกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็น่าจะแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ ว่ามันทำงานบ่ คือบ่มีแดดนะครับ อยากพาเพื่อนๆมาเบิ่งว่า มันบ่มีแดดนี่มันเฮ็ดงานบ่โว้ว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 ที่เดิมนะครับ ที่เดิม น้ำ น้ำแบบนี้ ปิดไม่มิด ปิดไม่อยู่นะครับ ขนาดไม่มีแดดนะครับนี่ โอ้น่าใช้นะครับ ปั๊มแล้วก็แผง แผงเดียวนะครับ แผงเดียว ถ้าเป็นแผงอมฟัตนะครับ แล้วก็ใส่ converter ก็ประมาณสองแผง ถ้าเป็นแผงโพลีนะครับ ใช้แผงเดียว ไงบ้างครับ ได้น้ำขนาดนี้ โอเคหรือเปล่า ปิดบอยู่อีหลีนะครับมาก็ผมก็ดูดไปนู่นนะครับ โอ้ย คือถ้าเรา อยากใช้น้ำเรื่อยๆนะครับ ในในช่วงที่เราดำแล้วนะครับ ในช่วงที่เราดำแล้วแล้วเราอยากได้น้ำหล่อเลี้ยงตลอดก็ เหมาะสมนะครับ ก็น่าใช้นะครับ สำหรับใครที่มีคูคลอง คือผ่านน้ำเข้ามาตลอดเลยครับ
และเป็นผู้สมบูรณ์แล้ว และต้องเป็นผู้นักศึกษา
ผมก็ใช้วิธีนี้แหละครับ
ต้องเรียนกันต่อไปอีกโดยไม่มีกำหนด แต่พระอนาคามีและพระอนาคามีก็ยังได้ชื่อว่าเป็นนักศึกษา
เนี่ย
ก็ต้องศึกษาต่อไปอีก
อันนี้ก็ยังบ่แล้วนะครับ อันนี้
ได้นั้น
เพิ่งเขาเพิ่งมาคาดให้เมื่อวานเมื่อวานก่อนนะครับ ก็ดำผู้เดียวครับ มันต้อง
ว่าเปรียบเทียบให้เห็นแตกต่าง
เนี่ยเห็นไหมครับ
ระหว่างการเรียน
ดับน้ำก็ มันไหลตลอดนะครับ คือถ้าถ้าเฮาดำแบบนี้แล้วนะครับ ถ้าเฮาดำแบบนี้แล้ว เฮาอยากกำจัดหญ้าหรือว่าอยากเอาน้ำเข้านาคือปล่อยไว้เลยนะครับ
คือ
ไม่ว่าจะ
ต้องบรรลุโสดาบัน
แดดจะครึ้มๆแบบนี้มันก็ไหลนะครับ
ราชประสงค์ของผู้
ฉะนั้นนะครับถือว่า
นี้ เรื่องไปถามว่า
ผมว่ามันโอเคมากๆนะครับ
รูปนั้นมันมี
ยังไงก็
มากนัก
ฝาก
ต้องกับการศึกษา
แนวคิดดีๆนะครับ จากช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์นะครับ เกี่ยวกับพลังงานทดแทนต่างๆนะครับ
นอกจากราชปัญญาธิ
สำหรับวันนี้
จึงไม่ตั้งใจ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
และผู้ร้ายให้การสอนคือ